สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่คอมเมนต์และก็ให้กำลังใจกับทีมงานช่อง Siam Channel ของเราทางทีมงานและก็ Siam Channel เองขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เป็นกำลังใจให้เราเราจะนะครับค้นคว้าและก็เรียนรู้นะครับสิ่งใหม่ๆนะครับมานำเรียนเสนอให้เพื่อนๆนักสะสมทุกท่านนะครับได้รับทราบและก็รับชมกันอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ทุกท่านครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันในส่วนของเหรียญนะครับหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งมีราคาสูงมากๆเลยครับเพื่อนๆต้องบอกแบบนี้เลยนะครับมีราคาสูงถึงการประมูลนั้นอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทครับ ท่านฟังไม่ผิดหรอกครับราคานี้นะครับเหรียญที่มีการประมูลนั้นสูงถึง สี่แสนสามหมื่น บาทครับจะพูดได้ว่านะครับเหรียญที่เรากำลังจะแนะนำนั้นนะครับมีราคาสูงอาจจะเป็นอันดับหนึ่งนะฮะในส่วนของเหรียญบาทของรัชกาลที่เก้าก็ว่าได้นะครับเรามาชมกันว่านะครับมีลักษณะอย่างไรนะครับแล้วก็มาดูความสำคัญนะฮะของเหรียญหนึ่งบาทความเป็นมาเป็นไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากจะแนะนำนะครับในส่วนของเพื่อนนักสะสมนะครับโปรดชมคลิปของเราไปแบบช้าๆนะครับและละเอียดที่สุดนะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ตัวท่านเองครับ ทุกท่านครับเรามาชมนะครับที่เราแนะนำวันนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมดนะครับในส่วนของเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นอยู่ที่แปดเหรียญด้วยกันนะครับแล้วก็มีเหรียญหนึ่งบาทราคาหนึ่งบาทนั้นอยู่เจ็ดเหรียญด้วยกันต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านครับก็คือในส่วนของนะฮะในส่วนของเหรียญที่ มีการออกมาใช้นั้นนะครับเมื่อก่อนนั้นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนั้นจะเป็นในส่วนของตราแผ่นดินนะฮะพศสองพันห้าร้อยห้านะครับแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับคือปีพศสองพันห้าร้อยนั่นเองนะครับที่เป็นรุ่นเก่าๆเลยนะฮะที่ของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ออกมาขยับมานิดนึงก็จะเป็นในส่วนของนะฮะในส่วนของเหรียญหนึ่งบาทด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านทุกเหรียญนะครับแล้วก็นะฮะด้านหลังนั้นนะครับจะเป็นครุฑแบบนี้ก็เพื่อนๆนักสะสมก็มีเก็บกันอยู่นะครับแล้วก็มีราคาซื้อขายเหรียญนี้แนะนำนิดนึงนะครับก็คือในส่วนของเหรียญครุฑแบบนี้ใครมีก็เก็บเลยนะฮะเนื่องจากเหรียญครุฑนั้นราคาไม่ตกจริงๆนะฮะและขยับมาก็จะเป็นในส่วนของบางเหรียญหนึ่งบาทนั้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นั้นก็จะเป็นในส่วนของเรือพระที่นั่งนะฮะสุวรรณหงษ์นะฮะก็มีมานะครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ขยับมานะครับอีกหลายๆปีนะฮะอ่าขยับมาก็จะเป็นในส่วนของหลังวัดพระแก้วนะครับเหรียญนี้ก็มีความสำคัญนะครับตามกลุ่มนักสะสมนั้นมีการซื้อขายกันสูงถึง สี่พัน บาทนะครับซึ่งเป็นในส่วนของพระเศียรเล็กนั่นเองที่เราได้นำเสนอเพื่อนๆไปนะฮะที่เป็นพระเศียรเล็กนะครับจุดสำคัญก็คือดูที่ดอเด็กนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าในส่วนของพระเศียรพระองค์ท่านนี้จะเป็นเล็กกว่านะฮะแล้วก็ด้านหลังนะครับลองไปชมคลิปเก่าๆของเราดูนะครับด้านหลังนั้นจะเป็นวัดพระแก้วนะครับ สองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นั้นต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ เหรียญ เกี่ยวกับ ที่ระลึกนะฮะหรือว่าเหรียญ วาระนะครับต่างๆก็มีนะฮะเหรียญรุ่นนี้ก็มีความสวยงามนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นั้นนะครับแล้วพอขยับมานะครับต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับในส่วนของพระเศียรเนี่ยในสิ่งที่ จำเป็นนะครับในส่วนของการขยับของเหรียญออกมานะครับพอนะฮะในส่วนของพระเศียรที่เป็นลักษณะแบบนี้สังเกตดูนะครับขยับมาเรื่อยๆนะฮะเป็นพระเศียรแบบนี้นะครับขยับมาเรื่อยๆนะฮะตามตามยุคตามสมัยของพระองค์ท่านนั่นเองนะครับจนมาถึงในส่วนของอ่าเหรียญที่เป็นพระเศียรเล็กนะครับในปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับในส่วนของพระเศียรเล็กนะฮะมาเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ มาถึงในส่วนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับส่วนพระเศียรใหญ่นะฮะต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้เลยนะครับหากใครเจอเหรียญพระเศียรใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นถือว่าโชคดีมากเหรียญนี้มีราคานะครับหากท่านพบเจอนะครับที่เป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับ ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นการถ่ายโอนนะฮะพระเศียรที่รุ่นเก่านั้นมาเป็นพระเศียรที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วมาดูนะครับในส่วนของเหรียญนี้นะฮะที่เป็นสีทองแบบนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับโปรดชมคลิปช้าๆนะครับเพื่อนๆครับ ก็คือในส่วนของนะฮะเหรียญยี่สิบห้า สตางค์แล้วก็เหรียญห้าสิบ สตางค์นั้นในปี สองพันห้าร้อย นะครับก็จะมีออกมานะฮะจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับทำไมผมแนะนำเหรียญนี้เข้ามาหาเพื่อนๆเลยครับก็คือในส่วนของเหรียญที่ผมกำลังพูดถึงนั้นจะมีลักษณะคล้ายคลึงแบบนี้ครับ ก็คือด้านหน้านั้นนะครับพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั้นเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับมีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชและก็มีคำว่ารัชกาลที่เก้าเดี๋ยวผมขึ้นภาพหน้าจอให้ชมนะครับเหรียญที่มีราคาสูงถึงการประมูลนั้นอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะฮะผมขึ้นให้ดูเห็นไหมครับ เหรียญที่ผมขึ้นภาพหน้าจอนั้นจะมีลักษณะเหมือนกันใช่ไหมครับด้านหน้านั้นเห็นไหมครับ นี่คือนะครับด้านหน้าของเหรียญหนึ่งบาทที่มีราคาสูงนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าผมเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ขออภัยครับคือผมเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างเหรียญห้าสิบสตางค์กับเหรียญบาทที่กำลังพูดถึงครับด้านหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเหมือนเหรียญห้าสิบสตางค์เลยนะฮะเห็นไหมครับแล้วไปชมด้านหลังครับด้านหลังนั้นนะครับจะเป็นในส่วนของตราแผ่นดินครับ เห็นไหมครับจะมีลักษณะเหมือนกันเลย แต่นะฮะสิ่งที่แตกต่างก็คือเนื้อของเหรียญนั่นเองนะครับห้าสิบสตางค์ก็จะเป็นในส่วนของตราแผ่นดินเหมือนกันมีคำว่ารัฐบาลไทยมีคำว่าพศสองพันห้าร้อยเห็นไหมครับ ผมขึ้นภาพหน้าจอให้ท่านชมอยู่นะครับ นั่นคือด้านหลังนะฮะของเหรียญหนึ่งบาทนะครับแต่จุดที่ท่านควรสังเกตนะครับเพื่อนๆควรสังเกตแบบนี้นะครับก็คือจุดที่สำคัญที่สุดก็คือพศครับ เห็นไหมครับผมขึ้นภาพพศให้ท่านดูด้วยนะครับนั่นคือพศที่มีการซื้อขายกันสูงถึงนะฮะมีการประมูลนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีออกมาจริงๆนะครับแต่ว่าต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ครับเหรียญรุ่นนี้นั้นเป็นในส่วนของเหรียญตัวอย่างครับท่านสังเกตที่พศนะครับสองสี่เก้าสามครับสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับ ด้านหลังนั้นนะครับจะเป็นตราแผ่นดินนะครับด้านบนเขียนคำว่ารัฐบาลไทยและก็มีคำว่าหนึ่งบาทอยู่ตรงกลางนะครับขึ้นภาพนิ่งๆนะฮะแล้วก็พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามครับจะเหมือนกันกับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ แต่ว่ารุ่นนั้นเป็นพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บาทหนึ่งนั่นเองนะครับเหรียญรุ่นนี้ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็น เหรียญหนึ่งบาทนะฮะในรัชกาลที่เก้านะครับที่แพงมากที่สุดของไทยนะครับเหรียญเดียวราคาเกือบครึ่งล้านนะครับประมูลในงานของเอื้อเสรีวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับจบที่ราคา สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับซึ่งไม่รวมภาษีนะครับถ้ารวมด้วยก็จะต้องจ่ายค่าเหรียญนี้อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนั้นผลิตมาเพื่อเป็นเพียงตัวอย่างจำนวนเล็กน้อยนะครับประวัติคือนะครับมีการปะปนมาที่พบเจอนะครับท่านที่พบเจอนั้นมันมีการปะปนมานะครับเหรียญนี้กับเหรียญบาทปี สองพันห้าร้อย ครับจำนวนสองเหรียญด้วยกันนะครับพบที่ธนาคารออมสินสาขาราชดำเนินนะครับปัจจุบันยังคงบันทึกไว้นะครับพบแค่สองเหรียญเท่านั้นนะครับแต่เชื่อว่าอาจจะยังมีอีกนะครับแต่ใครล่ะนะฮะจะเป็นผู้ที่โชคดีขนาดนั้นนะครับอาจจะอยู่กับเพื่อนๆนักสะสมที่ชมช่อง Siam Channel อยู่ก็ได้นะครับเหรียญนี้มีแค่บาทเดียวนะครับพบเหรียญนี้แค่บาทเดียวเท่านั้นสามารถสร้างบ้านได้หนึ่งหลังเลยทีเดียวนะครับในราคาสูงถึง สี่แสนกว่าบาทนะครับในการประมูลนั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราครับขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ท่านพลาดในคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราครับรบกวนกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ